อิ่มหนำสำราญ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองเหนือกันแล้วจ้า
โอ้กับเมืองกันเลยครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ล้านนาอุ้ยไม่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 เชียงใหม่แล้วนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านล้านนานั่นเองค่ะขึ้นเหนือกันบ้างดีกว่านะคะร้านนี้เนี่ยหลากหลายแคบหมูให้คุณเลือกสรรนะคะไส้อั่วก็มีหลากหลายไซส์ด้วยน้ำพกน้ำพริกเนี่ยก็มีอีกเยอะแยะมากมายมาดูดีกว่าค่ะ
ครับผมนะ ครับ ครับผม นี่เลยนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นที่เมนูแคบหมูก่อนเลยนะครับนี่มีแบบติดมันหรือแบบนี้เลยครับแบบไร้มัน
ไร้มัน
นั่นเองครับนะฮะ
และที่สำคัญเนี่ยนะคะเขายังมีน้ำพริกหนุ่มค่ะนี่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 น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูโอ้โห
เหมือนได้ไปเที่ยวภาคเหนือเลยอะ
แล้วเขายังมีไส้อั่วไซส์มินิแบบนี้
ครับผมเดี๋ยว
แล้วก็ความอร่อยของน้ำพริกหนุ่มของเขาเป็นยังไงบ้างคะคุณขา
แบบนึกว่าไปกินที่เชียงใหม่เลยรสชาติคือแบบเหนือแท้ๆเลย
ถึงเหนือเลย
อย่าลืมนะครับมาอิ่มหนำสำราญกับงานนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าอาหารเยอะมากและราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ
อุ้ยแต่ละขึ้นเหนือก่อนนะ
ครับผมไปครับไปครับ
ว้าว
ครับอื
หอมมากพิมพิรา
ครับ มีกุหลาบ
เขาบอกว่าหมี่กรอบที่นี่เนี่ยไม่เหมือนใครไม่เหมือนยังไงคะแม่คะ
ไม่เหมือนตรงที่ว่ารสชาติมันเป็นดั้งเดิม
ดั้งเดิม
มีมะม่วงหาวมะนาวโหใบเตย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มะพริกเผา
อันนี้คือ
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหจ้า
อันนี้คือ
เปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวๆหน่อย
แล้วก็นอกจากหมี่กรอบแบบนี้นะแม่เขายังมีขายหนังปลาด้วยไอ้นี่ปลาอะไรจ๊ะแม่
หนังปลาแซลมอนจ้ะ
หนังปลาแซลมอน
อ๋อ
ถุงเดียวหนึ่งร้อยแต่ถ้าซื้อสองอะแถมหนึ่ง
สาม ถุงเดียวหนึ่งร้อย
กรอบไม่คาวไม่อมน้ำมันไม่เหม็นหืนแล้วก็ไม่จ่ายตังค์
เพราะว่ามีคนจ่ายให้นะ
ถูกต้องแล้วนะคะมากันได้นะคะเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน นั่นเองนะคะชั้น แอล จี นะคะเซ็นทรัลพระรามสามวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกันยาค่ะตอนนี้เราจะไปสำราญกันดีกว่าค่ะ